มาพูดถึงน้องฟ้าที่ทำวิดีโอออกมาเมื่อวานเป็นไวรัลนะคะเออกับเป็นแฟนของคู่แฝดสองคนด้วยการเปิดใจหนูไม่ผิดหนูไม่คบซ้อนหนูไม่ได้แย่งใครมานะหนูคุยพร้อมกันสองคนและสองคนเขาก็คุยกันก็เลยเข้าไลน์กลุ่มคุยกันไปเลยแฟร์ๆแต่พอคุยกันแล้วเขาน่ารักเนาะเออช่วยเหลือกันไม่มีการหึงไม่มีการหวงอยู่ร่วมกันนะคะเป็นอะไรที่เปิดโลกเลยโอ้ยเข้าเท้งอืมเข้า ในโหวตในโหวตของ หาเสียงอีกทนายอีกคนเลยนะเอ้ยสสอีกคนเลยนะพี่น้องค่ะ <laughs> สสเต้สสเต้ผู้หญิงมีสิทธิ์มีผัวได้สี่คนนะคะแต่น้องมีแฟนสองคนแต่หนึ่งสิ่งสำคัญพอไปนั่งฟังนะคะเรื่องแบบนี้เนาะถ้ามันตกลงปรงใจและลงตัวนะ แม่ฝ่ายผู้ชายทีแรกก็รับไม่ได้เพราะกลัวเสียง ฮือฮาของชาวบ้านไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเด็กเขารักกันแล้วลงตัวอ่าสุดท้ายพ่อแม่ก็ปิดกั้นไม่ได้ก็ต้องปล่อยนั่นคือความสุขของเขาแล้วนะวันนี้น้องกล้าออกมาเปิดทำวิดีโอและเห็นคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะคะ ในมุมเห็นด้วยหรือมุมไม่เห็นด้วยเนาะมันก็เป็นชีวิตของเขาอะพี่น้องขาเอาจริงๆนะเออหนึ่งไม่ได้ผิดใครสองเขายอมรับเพราะเขาจีบกันเนาะไปเจอที่ร้านอาหารเหรอจริงและอีกคนนึงให้เบอร์แต่คนนั้นบอกว่าแก่แล้วอ้าวเอาเบอร์แฝดให้แล้วกันนะคะแล้วสองแฝดเขาก็เออน่ารักอะรักและลงตัวเนาะเรื่องนี้ก็ดูกันพี่น้องอะมาอ่านกันยาวๆเลยนะคะเรื่องราวอืมหนึ่งคืนวิดีโอเป็นไวรัลนะคะน่ารักยิ้มเปิดยิ้มเป้ยทั้งคู่เลย <laughs> มีหลายคนบอกนะคู่แฝดเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่รักอะไรเหมือนกันมันก็มีโอกาสที่จะมีแฟนคนคนเดียวกันแต่เราก็เห็นน้อยอ่าคำว่าเห็นน้อยนี่มันมีไหมมันอาจจะมีแต่มันไม่มีโลกออนไลน์หรือคนกล้าที่จะทำวิดีโอออกมาแต่น้องฟ้าเขากล้าไงแล้วก็ยอมรับทุก ความคิดข้อคิดของทุกคนเข้ามาเขาไม่ได้สนนั่นคือชีวิตเขาเขามีความสุขพ่อแม่เข้าใจจบนะเนาะมาลงมาอ่านข้อมูลยาวๆกันเรื่องราวความรักครั้งนี้ฉีกกฎ เกณฑ์เดิมๆในสังคมไทยอย่างสิ้นเชิงน้องฟ้าสาววัย ยี่สิบสี่ ตัดสินใจเปิดเผยว่าตัวกำลังคบดูใจกับหนุ่มพร้อมกันสองคนทั้งคู่เป็นพี่น้องแฝดชื่อว่าเสือและสิงห์วัย ยี่สิบสาม ปีนะการใช้ชีวิตหนึ่งหญิงสอง อ่าหนึ่งหญิงสองชายทำให้หลายคนในสังคมถึงกับอึ้งและตั้งคำถามว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่สำหรับพวกเขาแล้วนี่คือลงตัวที่มีความสุขในแบบของตัวเองอ่าท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของคนรอบข้างที่มองเข้ามาค่ะสองจุดเริ่มต้นของความรักครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะคะตอนนั้นน้องฟ้าทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งวันหนึ่งเสือกับสิงห์ไปนั่ง กินอาหารที่ร้านพร้อมกับพี่อีกคนหนึ่งก็รู้จักกันจนกระทั่งพี่ในโต๊ะสังเกตเห็นความน่ารักของน้องฟ้าจึงได้ขอเบอร์โทรศัพท์ของเธอไว้แต่พี่อีกคนกลับบอกว่า เอ้ยเอาเบอร์นี้ให้กับแฝดดีกว่าเพราะเขาน่าจะเหมาะสมกันมากกว่านี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่นำไปสู่ความ สานสัมพันธ์ซับซ้อน แต่ลงตัวในเวลาต่อมาอย่างไม่น่าเชื่อ สาม หลังจากได้เบอร์ไปแล้วทั้งเสือและสิงห์ก็ได้เริ่มส่งข้อความทักทายน้องฟ้าผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์นะคะ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือทั้งสองเลือกที่จะทักมาในเวลาใกล้เคียงกันมากในช่วงเกือบเที่ยงคืนคนหนึ่งทักฮัลโหลส่วนอีกคนหนึ่งสวัสดีทำให้น้องฟ้ารู้สึกว่าต้องคอยตอบอทีละคนวุ่นวายและซับซ้อนเธอจึงตัดสินใจ สร้างกลุ่ม ไลน์ ไอ ดี สามคนขึ้นมาเพื่อจะได้คุยพร้อมกันทีเดียวให้จบเลยและเป็นการเปิดเผยความรู้สึกต่อกันตรงๆที่สุดตั้งแต่วันนั้นนั่นเป็นวันแรกนะคะสี่ในช่วงที่เริ่มพูดคุยผ่านกลุ่มแชทเป็นเวลาสองเดือนน้องฟ้ารู้สึกว่าแฝดเสือแฝดสิงห์นะคะและสิงห์เป็นคนที่น่ารักมากค่ะเพราะเขาเอาใจใส่และยอมตามใจทุกอย่าง จนทำให้เธอเริ่มใจอ่อน แม้ในช่วงแรกน้องฟ้าจะยังไม่ ได้คิด ใกล้ถึงขั้นเป็นแฟนนะยัง เคยเตือน เนาะ เขาว่าห้ามมัดมือชกเธอเด็ดขาดและการกระทำที่สม่ำเสมอนะเสมอต้นเสมอปลายนะความจริงใจทั้งคู่มอบให้ก็ทำให้เธอรู้สึกดีกับทั้งสองไปพร้อมๆกันจนสัมพันธ์เริ่มพัฒนาไปในทิศทางชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในทุกวันที่ผ่านมาห้าวันที่พวกเขาขอเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการนั้นน้องฟ้าเล่าว่ามันเหมือนหลุดออกจากบทละคร เสือกับสิงห์วิดีโอ คอกลุ่มมาหาเธอด้วยความขัดเขินเพราะทั้งคู่ไม่เคยมีแฟนมาก่อนพวกเขาบอกกับเธอว่าเราได้รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วอยากขอให้น้องฟ้ามาเป็นแฟนกับเราทั้งสองอืมทั้งคู่จนสุดท้ายเมื่อได้พบกันจริงๆทั้งสองก็ได้ขอเธอเป็นแฟนพร้อมกันในวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นความรักแบบสามคนอย่างเป็นทางการและมีความสุขที่สุดค่ะนะความรู้สึกของน้องฟ้าเนาะ รูปแบบการใช้ชีวิตคู่ของพวกเขาเป็นเรื่องสร้างความฮือฮาในสังคมอย่างมาก เพราะทั้งสามคนตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายใต้หลังคาเดียวกันและนอนร่วมเตียงเดียวกัน น้องฟ้าบอกว่าเขาไม่มีการแบ่งวันคู่หรือวันคี่สำหรับใครคนใดคนหนึ่ง และไม่มีการจัดคิวว่าวันนี้นอนกับใคร เพราะทุกคนตกลงกันว่านอนพร้อมกันจนเป็นความชิน แม่บ้าน อืม แม้บ้านจะมีห้องนอนแยกแต่พวกเขาก็เลือกที่จะนอนร่วมกันในห้องเดียวกันเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายโดยไม่มีปัญหาเรื่องความหึงหวงมาบั่นทอนความสัมพันธ์ ข้อที่เจ็ด หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าน้องอ่าแฝดนะคะเขาไม่รู้สึกหึงหวงกันบ้างเหรอ ต้องแชร์คนรักคนเดียวกัน แต่น้องฟ้ายืนยันว่าเสือกับสิงห์ไม่มีความหึงหวง แม้แต่นิดเดียวอาจเป็นเพราะพวกเขาเติบโตมาด้วยกันและมีความผูกพันที่บริสุทธิ์ต่อกันมาก การที่ทั้งคู่ยอมรับข้อตกลงนี้ได้ตั้งแต่แรกแสดงให้เห็นว่าพวกเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างสูงสุด ความสัมพันธ์ ตลอดหกเดือนที่ผ่านมาจึงราบรื่นและทุกคนอยู่ด้วยความเข้าใจโดยไม่มีใครต้องเจ็บช้ำน้ำใจจากเรื่องนี้นะ ข้อที่แปด น้องฟ้าได้สะท้อนมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับคำความเปรียบเทียบทางเพศในสังคมปัจจุบันค่ะ เธอมองว่าทำไมเวลาผู้ชายมีภรรยาหลายคนสังคมกลับมองเป็นเรื่องปกติแค่พูดถึงสนุกปาก แต่พอเป็นผู้หญิงที่มีแฟนสองคนกลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ารับไม่ได้ นี่คือกรณี กฎเกณฑ์เดิมและเรียกร้อง เป็นธรรมว่าในเมื่อผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ควรมีสิทธิ์เลือกได้นะคะทำให้ตัวเองมีความสุขได้เช่นกันตราบใดที่ทุกฝ่ายยินยอมพร้อมใจและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใครความรักไม่ควรถูกกัด จำกัดค่ะนะข้อที่เก้าเรื่องการยอมรับจากครอบครัวก็นับว่าเป็นประเด็นสำคัญน่าประทับใจและเหนือความคาดหมายมากตอนแรกน้องฟ้ามีความกังวลอยู่บ้างว่าจะถูก นินทาหรือคนในครอบครัวฝ่ายชายจะรับความสัมพันธ์แบบนี้ได้ไหมแต่ปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไปพ่อและแม่ของแฝดเริ่มเข้าใจและให้ความเอ็นดูน้องฟ้าเป็นอย่างดีแม้แต่คนในหมู่บ้านก็เคยชุบกระซิบนินทาเริ่มยอมรับได้เมื่อเห็นว่าพวกเขารักกันจริงๆนอกจากที่เธอยังเคยพาแฟนหนุ่มทั้งสองไปร่วมงานรับปริญญาของเธอท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและมีความสุขข้อที่สิบ สำคัญคำถามที่ว่าหากในอนาคตเกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาจะจัดการอย่างไรน้องฟ้าตอบอย่างมั่นใจเธอบอกว่าถ้าถึงวันที่เธอท้องจริงๆก็คงรอให้ลูกคลอดมาแล้วค่อยตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อดูว่าเป็นพ่อ ที่แท้จริงระหว่างสิงห์กับ เสือกับสิงห์ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาเพราะไม่ว่าใครจะเป็นพ่อพวกเขาก็พร้อมที่จะช่วยกันดูแลใช้ชีวิตเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์กันอยู่ดีความโปร่งใสและการเตรียมพร้อมรับมือทำให้น้องฟ้าก้าวข้ามความกังวลนะคะที่คนภายนอกยัดเยียดให้ได้อย่างสง่างามข้อสิบเอ็ดบุคคลของเสือนะบุคลิกของเสือและสิงห์ การบอกเล่าของน้องฟ้าคือเป็นผู้ชายที่ดูซื่อและมีความจริงใจมากพวกเขาไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้หรือมีประสบการณ์ความรักมากมายที่ไหนมาก่อนการที่พวกเขาจะมาเจอน้องฟ้าซึ่งมีนิสัยล่าเริงและมีความชัดเจนในตัวจึงทำให้ เกิดความลงตัวที่น่ามหัศจรรย์ในสายตาของน้องฟ้าพวกเขาคือผู้ชายที่พร้อมจะยอมเธอทุกอย่างและให้เกียรติเธอเสมอความเป็นธรรมชาติและความเรียบง่ายของทั้งคู่เสน่ห์ที่มัดใจเธอไว้ได้อยู่หมัดจนถึงทุกวันนี้ข้อสิบสองยุคโซเชียลมีไอ มี อิทธิพลอย่างมากเรื่องราวของน้องฟ้าต้องเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่เธอเลือกที่จะ เปิดเผยนะเฉลยต่อคอมเมนต์ด้านลบนะเฉยเนาะกับคอมเมนต์ด้านลบเหล่านั้นและหันมาโฟกัสความสุขของตัวเองเธอบอกว่าชีวิตเป็นของเธอและเธอได้เลือกแล้วจะมีความสุขในรูปแบบนี้ตราบใดที่เสือและสิงห์รักและดูแลเธอเป็นอย่างดีเธอก็ไม่จำเป็นจะต้องแคร์คำพูดของคนอื่นที่ได้มาไม่ได้มารู้จักกันจริงๆของพวกเขาการใช้ชีวิตและมีความสุขคือคำตอบที่ดีที่สุด ทุกข้อกรหาที่เกิดขึ้นข้อสิบสามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการใช้ชีวิตประจำวัน เนาะเรื่องความสัมพันธ์น้องฟ้าทำงานเลิกงาน ไม่แน่นอนและบางครั้งเธอก็เลิกงานในช่วงเช้ามืด ตอนตีสี่ในขณะที่แฟนหนุ่มทั้งสองกำลังพักผ่อนแต่พอเขายัง พวกเขายังคงหาเวลามาทำกิจกรรมร่วมกันเสมอไม่ว่าเป็นการฉลองวันเกิดมีการเป่าเทียนรวมทั้งพร้อมหน้าหรือการใช้การพักผ่อนนะพูดคุยกันบนเตียงสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความพยายามในการปรับจูนชีวิตเข้าหากันได้ดีที่สุดท่ามกลางภาวะหน้าที่แตกต่างกันข้อที่สิบสี่ความพิเศษที่คนมองว่าแปลกประหลาดคือการ ที่แฟนทั้งสองเป็นแฝดกันค่ะในความสัมพันธ์ทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นเรื่องยากที่จะได้เกิดและเปรียบเทียบแข่งขันกันเองแต่น้องฟ้ากลับมองว่ามันคือโชคชะตาส่งคนนิสัยคล้ายกันมาให้เธอพร้อมกันทั้งสองคนเธอจึงไม่ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งต้องเสียใจเพราะทั้งคู่ก้าวเข้ามาในชีวิตในฐานะพี่น้องที่แยกจากกันไม่ได้การยอมรับความจริงข้อนี้ทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่กล้าจะเดินนอกกรอบเพื่อแสวงหาความรักที่สมบูรณ์แบบในมุมที่เธอเลือกเองข้อที่สิบห้าความรักของน้องฟ้าเสือและสิงห์คือบทพิสูจน์ชัดเจนว่าความสัมพันธ์ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวค่ะสิ่งสำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ว่าเราจะมีคนรักกี่คนแต่ คือการทุกทุกคนในความสัมพันธ์นั้นมีความสุขน้องฟ้ายืนยันว่าหากในอนาคตจะมีใครเข้ามาแทรกเพิ่มเธอคงไม่ยอมแน่นอนเพราะรักครั้งนี้สมบูรณ์แบบแล้วทุกคนพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายไปด้วยกันไม่ว่าสังคมภายนอกจะมองอย่างไรตราบใดที่พวกเขายังจับมือกันไว้แน่น ความรักรูปแบบนี้ก็ยังคงสวยงามและมั่นคงตลอดไปข้อที่สิบหกความรัก ความน่ารักและเคมีที่เข้ากันทั้งสามคนเห็นได้ชัดภาพกิจกรรมต่างๆที่พวกเขาทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการหอมแก้มกันตามธรรมชาติหรือการฝ่ายชายทั้งสองคอยดูแลเอาใจใส่น้องฟ้าอยู่เสมอแม้ภายนอกพวกเขาจะดูเป็นชาย ที่ซื่อซื่อสัตย์และเรียบง่ายแต่ความรักที่มีต่อเธอนั้นเต็มเปี่ยมและเปิดเผยอย่างชัดเจนการแสดงออกถึงความรักแบบไม่มีเงื่อนไขและความสบายใจที่ได้อยู่ร่วมกันคือสิ่งที่ทำให้น้องฟ้ารู้สึกอิ่มเอมใจและมีพลังในการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกเขาข้อที่สิบเจ็ดในการออกมาเผยเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ครั้งนี้น้องฟ้ามาพร้อมความมั่นใจและพร้อมตอบข้อสงสัยอย่างตรงไปตรงมาเธอไม่ได้หลบซ่อนหรือรู้สึกกับสิ่งที่เลือก แต่กลับมองว่านี่คือการเปิดโลกทัศน์รักใหม่ให้กับสังคมการที่เธอและแฟนหนุ่มกล้าออกมาสัมภาษณ์เป็นการพิสูจน์ว่าพวกเขามีความบริสุทธิ์ใจต่อกันพวกเขาไม่ได้ทำเรื่องผิดศีลและทำร้ายแรงเพียงแต่เลือกทางเดินชีวิตคู่ที่แตกต่าง จากเดิมเท่านั้น ท่ามกลางยุคสมัยเปลี่ยนไป ความสุขและความพอใจของคนในความสัมพันธ์ย่อมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ข้อ สิบแปด ข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องราวนี้ทำให้เธอเห็นนิยามใหม่ของความรักที่ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของสังคมไทยค่ะ น้องฟ้าไม่ได้เลือกที่จะรักใครก่อน หรือหลัง แต่เลือกที่จะรับทั้งสองนะเสือและสิงเข้ามาในชีวิตพร้อมๆกัน เพราะความรักของทั้งคู่ ความรักทั้งนี้คือเรื่องของคนสามคนที่ตกลงปรงใจเดินหน้าไปด้วยกัน และเข้าใจกันและไม่มีความลับต่อกัน ความกล้าหาญที่จะเลือกความสุขเหนือจารีตแบบเดิมทำให้เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นที่พูดถึงก้าวกว้าง และเป็นการ ย้ำเตือนว่าความรักที่แท้จริงนั่นตั้งแต่ ทั้งอยู่ที่พื้นฐานของความยินยอมพร้อมใจของทุกฝ่าย โอ้ย อันนี้เฮ็ดเห็นเป็นจังใดแต่ฮักได้ไปฟังเบิ่งดีๆเด้อฉันไม่ได้แย่งใครมานะ ไม่ได้คบซ้อน เพราะว่าคุยกันพร้อมกันเนาะ โอ้ย เอาครูของเขาละพี่น้องขา เออ